สวัสดีครับ ช่างยุทธ Thailand คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีต่อ แตรลมแตรหอยโข่งนะครับ นี่นะครับ อ่าแตรลมแตรหอยโข่งแบบนี้นะครับ ซึ่งทำไมต้องมาแนะนำนะครับ อย่างเราซื้อแตรลมแบบนี้มานะครับ คือจะมาใส่เลยนะมันก็ก็อาจจะไม่ดังนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แนะนำติชมนะครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็หลังจากที่เราได้ซื้อแตรมานะครับ เดี๋ยวไปดูแตรเดิมนะครับ ว่าดังไหมครับ เดี๋ยวก็จะมาลองเสียบแตรนี้ดูนะครับผม นี่เป็นแตรเดิมนะครับ ดังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาแตรตัวนี้นะครับ แตรหอยโข่งนะครับ ซื้อซื้อมาใหม่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับได้ยินเสียงไหมครับ มันจะดังแค่นี้นะครับ เพราะอะไรนะครับ ไฟมันไม่พอหรือว่าไม่เสถียรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจำเป็นจะต้อง ใส่รีเลย์นะครับรีเลย์ห้าขานะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีต่อกันนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์นะครับที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็มีรีเลย์ห้าขานะครับนี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อบอสก็ได้นะครับ อันนี้ ยี่ห้อบอสโซนะครับผมอันนี้ หรือจะเป็นยี่ห้อบอสก็ได้นะครับ แล้วก็มีนะครับ ซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตเสียบแบบนี้นะครับ ก็พวกรีเลย์ซ็อกเก็ตนะครับ หาซื้อได้ตามออนไลน์นะครับ ทั้ง Shopee Lazada นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะผมก็จะหาลิงก์นะครับ ร้านค้าใน Shopee Lazada มา แปะไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ ใครอยากสนใจก็ไปคลิกลิงก์ดูนะครับ อาจจะมีเสียงดังรบกวนบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับวงจรรีเลย์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีห้าขานะครับ ก็จะมีสามสิบนะครับ แปดสิบเจ็ดนะครับ มีสองขามาให้นะครับ แล้วก็แปดสิบห้า แปดสิบหกนะครับ ซึ่งแปดสิบห้า แปดสิบหกนะครับ ใครจะต่อเป็น อ่าแปดสิบห้านะครับ เป็น ขั้วบวกก็ได้นะครับแปดสิบหกเป็นขั้วลบ ก็ได้นะครับ นี่ตามนี้นะครับสามสิบนี่นะครับก็จะมาจาก แบตเตอรี่หรือสวิตช์กุญแจนะครับส่วนแปดสิบเจ็ดนี่ก็ไปเข้าแตรเรานะครับ หนึ่งเส้นนะครับ อีกหนึ่งเส้นก็คือเป็นขั้วลบของแตรลมไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน สายไฟเข้าแบบไหนนะครับ ก็ดูนะครับสามสิบนี่นะครับ เป็นไฟแบตเตอรี่นะครับเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็แปดสิบห้านะครับก็จะเป็น สายไฟจากหลังสวิตช์กุญแจนะครับ หรือถ้าใน Honda ก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็แปดสิบหกก็จะใช้เป็นสีเขียวหรือกาวนะครับกาวตัวถังขั้วลบไปนะครับ ต่อเข้าไปนะครับต่อเข้าไปตามขานี่นะครับ แล้วก็แปดสิบเจ็ดนะครับก็ใช้หนึ่งเส้นนะครับ นำไปต่อกับ ขั้วบวกของแตรลมได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะต่อให้ดูนะครับ สามสิบเราก็ดูนะครับตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งจะบอกอยู่ตรงข้างขานะครับ ก็ต่อตามนี้นะครับผม เมื่อเราได้นะครับซ็อกเก็ตมาแบบนี้นะครับ อันนี้สีสายไฟข้างบนนี้นะครับในแต่ละซ็อกเก็ตนะครับอาจจะให้ใสนะครับ สีสายไฟมาไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เราไม่ต้องจำไว้นะครับก็จำเลขอย่างเดียวนะครับที่ผมบอกนะครับ ในที่นี้นะครับขาสามสิบของซ็อกเก็ตตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เราก็จะใช้สีดำตัวนี้ขาสามสิบนะครับไปต่อที่ แบตเตอรี่นะครับใน Honda นะครับ Honda ก็จะเป็นสีแดงนะครับผม ในคลิปนี้ผมก็จะเป็นเว็บร้อยนะครับ เว็บร้อยคาบูนะครับ มาสาธิตให้ดูนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ จะใช้นะครับ ขาที่แปดสิบ หกนะครับ ขาที่แปดสิบหกเป็นสีขาวนะครับ ก็จะไปต่อเป็นขั้ว ลบนะครับก็คือสีเขียวใน Honda นะครับ นี่ก็จะสาธิตแบบนี้นะครับ อันนี้สีตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปดูมันนะครับ เราก็จะไปเน้นที่ขามันนะครับเลขมันนะครับ ต่อไปนะครับ ขาที่แปดสิบห้านะครับผมก็จะนำไปต่อที่ สีดำนะครับสีดำใน Honda ก็คือ ไฟหลังสวิตช์กุญแจนะครับ ผมจะทำการพันพันผ้าเทปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันช็อตนะครับ นี่นะครับ หลังจากเราต่อตามนี้แล้วนะครับ ก็จะเหลือขา สองเส้นนะครับคือแปดสิบเจ็ดนะครับใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ จะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ จะต่อไฟอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่อันนี้ก็จะนำมาต่อไฟ แตรหอยโข่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นคลิปสาธิตนะครับผมอาจจะดูไม่เรียบร้อยนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราทำการต่อกันเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะนำ สายที่ แปดสิบเจ็ดนะครับไปต่อกับแตรหอยโข่งนะครับที่เป็นขั้วบวกนะครับหนึ่งหนึ่งขานะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็จะนำแตรของเรานะครับแตรหอยโข่งเรานะครับ ต่อเข้ากับ สายแตรเดิมนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ นะเสียบได้แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับ เราก็นำสายที่แปดสิบเจ็ดนะครับที่เป็นไฟเข้านะครับ ไปดูนะครับตรงสวิตช์แตรนะครับว่าเส้นไหนนะครับที่ไปเข้าแตรนะครับแล้วออก นะครับ เราก็เอาตัวนี้นะครับ ไปต่อแทนนะครับโดยตัดเส้นเดิมนะครับที่เป็น ใน Honda ก็จะเป็นสี สีดำนะครับในสวิตช์แฮนด์นะครับ ที่เป็นสวิตช์แตรนะครับแล้วก็จะตัดนะครับ สายดำเดิมนะครับ สายดำเดิมนะครับออกนะครับแล้วก็จะนำ สายเส้นนี้นะครับ แปดสิบเจ็ดนะครับเข้าไปต่อแทนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ในสวิตช์แฮนด์ตัวนี้เว็บร้อยนะครับก็จะเป็นสี ดำนะครับขึ้นไปนะครับที่สวิตช์แตรนะเพื่อจะออกเป็นสี เขียวอ่อนๆแบบนี้นะครับ Honda Wave ร้อยนะครับจะออกมาเป็นเขียวอ่อนๆนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่ผมก็จะทำการนะครับ ตัด เส้นสีดำนะครับ ที่เป็นไฟปกตินะครับไฟเลี้ยงปกตินะครับ นี่ก็ผมก็จะนำไฟจากรีเลย์นะครับเข้าไปต่อแทนนะครับโดยตัด สีดำที่เข้าแตรไปเส้นหนึ่งนะครับ ออกนะครับแล้วก็จะนำสีนี้เข้าไปแทนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ต่อให้ดูนะครับผม ก็นะครับเมื่อเรานะครับแกะเรารู้แล้วนะครับว่าเส้นนี้นะครับ ซึ่งไปเข้าไปเข้าสวิตช์แตรนะครับแล้วไปออกสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะ งัดกิ๊บออกมานะครับเพื่อสาธิตให้ดูนะครับ เราจะได้ไม่ เสียสายไฟนะครับนี่ผมก็งัดแกะออกมานะครับ เราก็นำนะครับ สายไฟ มาจากรีเลย์นะครับแปดสิบเจ็ดนะครับเข้าไป ติดต่อแทนเลยนะครับไปต่อแทนนะครับนี่ที่ผมก็พันแบบนี้ให้ดูก่อนนะครับ ว่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีต่อแตรหอยโข่งก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่ ผ่านรีเลย์นะครับผ่านรีเลย์ตัวนี้นะครับแตรมันจะไม่ดังนะครับ มันก็จะดังแอะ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 นะครับ อันนี้พอเราผ่านรีเลย์ปุ๊บนะครับเสียงมันก็จะดังนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับลองบีบดูนะครับอันนี้ต่อเข้าไปเดิมนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ รีเลย์ทำงานนะครับแล้วก็บีบแตรดูนะครับ นะครับ นี่ซึ่งถ้าเราไม่ผ่านรีเลย์นะครับ แตรหอยโข่งเราก็จะไม่ดังนะครับ ก็จะดังประมาณแอะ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 นะครับอ่า เนื่องจากนะครับ อ่าไฟนะครับ ไฟมันไม่เสถียรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ซึ่งในแตรพวกนี้นะครับจะต้องผ่านรีเลย์นะครับถึงจะดังนะครับ แต่ถ้าเราต่อเป็นปกตินะครับมันก็จะดังแอะแอะนะครับแต่แต่เดิมนะครับดังแน่นอนดังดังแน่นอนปิ้นปิ้นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเสียบแตรหอยโข่งถ้าเราไม่ผ่านรีเลย์นะครับ มันก็จะดังแอะแอะแอะนะครับผม คือคล้ายๆไฟไม่พอนะครับคล้ายๆไฟไม่พอแต่ถ้าเรา อ่าต่อรีเลย์เข้ามานะครับ แตรหอยโข่งเราก็จะทำงานได้ปกตินะครับ ซึ่งนะครับมันต้องต่อผ่าน อย่างนี้นะครับ อ่าลองบีบให้ดูนะครับ อ่าก็ดังจากผิดจากครั้งแรกนะครับที่ซื้อมาแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับมันก็จะดัง แอะนะครับผม ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์มานะครับใต้คลิปหรือนะครับย้อนดูคลิปวิดีโอ บ่อยๆนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็ stop ดูนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับในส่วนรถรุ่นอื่นๆนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คือ เราหาสายให้ได้นะครับว่าสายไหนนะครับที่ไปเข้าสวิตช์แตรแล้วออกมา เข้าไปแตรนะครับผม เข้านะครับเข้าแล้วออกผ่านสวิตช์มาเพื่อจะไปที่แตรนะครับเราก็เอาสายนั้นออกนะครับ แล้วก็นำสายรีเลย์ แปดสิบเจ็ดเข้าไปต่อแทนนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อแตรหอยโข่งนะครับ แตรลมแตรหอยโข่งหรือใครจะพ่วงแตรนะครับสองตัวสามตัวนะครับก็ ต้องใช้รีเลย์นะครับ เพื่อให้ไฟมันเสถียรนะครับไม่งั้นแตรมันจะจะไม่ดังนะครับแล้วมันก็จะกินไฟนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับกินแบตเตอรี่นะครับแบตจะหมดเร็วนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แนะนำติชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผม หรือใครสนใจนะครับ พวก ซ็อกเก็ตรีเลย์ อ่าอ่าอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ซื้อตามออนไลน์นะครับ ผมก็จะนำหาอ่าลิงก์นะครับในร้านค้า Shopee Lazada มา ไว้ใต้คลิปให้ดูนะครับ ถ้าสนใจก็ไปคลิกลิงก์เอานะครับ คือผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านค้านะครับ เพียงแต่เป็นการแนะนำนะครับผม เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ ในการซื้อนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยุทธ Thailand นะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เมื่อเราต่อผ่านรีเลย์นะครับ เดี๋ยวเราไม่ผ่านรีเลย์นะครับ อันนี้ไม่ผ่านรีเลย์นะครับ ก็ดังแค่นี้นะครับ เราไม่ผ่านรีเลย์นะครับ เดี๋ยวลองต่อแต่เดิมนะครับ ไม่ผ่านรีเลย์ เดี๋ยวไปต่อแต่เดิมนะครับ นี่แต่เดิมนะครับ แต่ถ้ามาผ่านรีเลย์ปุ๊บจะดังเลย